สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับรายการ Raise the Bar นะคะ Inspiration for Everyday Person ให้กับคนธรรมดาทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะ วิธีการจัดการกับความวิตกกังวลในแต่ละประเภท เท่าที่เราสามารถทำได้นะคะ เพื่อป้องกันการที่เราเนี่ยอาจจะวิตกกังวลจนมากเกินไป จนส่งผลกระทบให้กับสุขภาพหรือว่าสภาพจิตใจเราจนเกินไปนะคะ มาเริ่มกันด้วยการจับสัญญาณเตือนนะคะ ว่าการที่เราเป็นคนแบบไหน มันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะมีอาการวิตกกังวลมากกว่าคนอื่นนะคะหนึ่งเลยนะคะ คือการที่เราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ตั้งรับกับความไม่แน่นอนไม่ได้นะคะ เราอาจจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แปลกใหม่ เราจะมีความตื่นตัวกับเหตุการณ์ที่เราไม่คุ้นชินนะคะ อันดับที่2ค่ะ คือนิสัยของเราเองที่เราอาจจะเป็นคนที่เป็น perfectionist หรือว่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบมากเกินไป นั่นแน่นอนทำให้เราเนี่ยต้องรู้สึกกังวลหรือว่าคิดอะไรไปล่วงหน้า กังวลอะไรไปก่อนล่วงหน้านะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มีนิสัยแบบนี้อยู่แล้วเนาะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะ สุดท้ายก็คืออาจจะเป็นคนที่เราเนี่ยรับผิดชอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง และเราเนี่ยเป็นคนที่รับผิดชอบจนอาจจะเกินขอบเขต คือมีความรับผิดชอบสูง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี แต่บางทีเนี่ยพอเรารับผิดชอบสูงเนี่ยเราก็กดดันตัวเองมาก แล้วก็อาจจะทำให้เรากังวลกับสิ่งที่เราทำอยู่มากเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้นะคะ สถานการณ์ทั้งหมด ลักษณะนิสัยทั้งหมด หากใครที่กำลังเป็นอยู่หรือว่าอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกเราไว้ได้ว่า เอ้ย เราอาจจะมีความเสี่ยงที่จะมีอาการวิตกกังวลนะคะ มาต่อกันที่ประเภทของความวิตกกังวลนะคะ ประเภทแรกค่ะ การวิตกกังวลที่เป็นลักษณะอาการทั่วๆไปนะคะ ก็คือ การมีความกังวลในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไป บางทีอาจจะมากเกินไป บางทีอาจจะเป็นการกังวลปกตินะคะ เช่นเรื่องงานนะคะ เรื่องครอบครัว เรื่องปัญหาเล็กๆน้อยๆ ที่อาจจะทำให้มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แล้วอาจจะส่งผลกับสุขภาพของเราได้นะคะ เช่นเราอาจจะกระวนกระวายจนเกินไป แบบไม่ได้พักผ่อนกับเครียดจนเกินไป คิดมากจนเกินไป ก็เลยทำให้อ่อนเพลียนะคะ อาจจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดง่ายนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือว่าไม่มีสมาธิและอาจจะนอนไม่หลับนะคะ เมื่อเรามีอาการวิตกกังวลนะคะ ซึ่งมันอาจจะเริ่มต้นอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆได้เนอะอย่างการทำงานอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะส่วนตัวของไพลินเนี่ย คือจะเป็นคนวิตกกังวลเวลาที่เราเนี่ยจะไปมีนัดแล้วเราไปสาย <laughs> วิตกกังวลมากจนแบบทำอะไรไม่ถูกเลย ทุกอย่างมันหงุดหงิดไปหมดนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็น คือ5นาทีกับ10นาทีนี้ก็คือแบบใจร้อนมาก ใจเต้นแรงอะไรแบบเนี้ยเมื่อนะคะเรารู้สึกวิตกกังวลแล้วเราเนี่ยจะแก้ไขยังไง หรือว่าวิธีการรับมือเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะคะ ขอแบ่งเป็น2แบบละกัน แบบแรกคือแบบที่เราเนี่ยวิตกกังวลณตอนนั้นเลยนะคะ มันอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ เรากำลังจะทำอะไรบางอย่างแล้วเรารู้สึกกังวลณโมเมนต์นั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือการที่เราต้อง หายใจลึกๆนะคะ หายใจลึกๆ หายใจช้าๆ ให้ร่างกายเนี่ยมันได้ผ่อนคลาย แล้วก็มีสติมากขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำในสิ่งที่เราทำอยู่ต่อไปได้ราบรื่น แล้วก็ใจเย็นมากขึ้น ลดความวิตกกังวลลงนะคะ ส่วนในแบบที่2คือเป็นลักษณะของวิธีการที่เราตั้งรับแล้วกันกับความวิตกกังวลที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือการที่เราอาจจะต้องรีแลกซ์หากิจกรรมนะคะ ที่ทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เราลดอาการวิตกกังวลหรือว่าลดความเครียดนะคะ ไม่ว่าเราจะไปนวดนะคะ ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนบ้างนะคะ หรือว่าไปออกกำลังกายนะคะ ประเภทต่อมาในเรื่องของการที่มีอาการวิตกกังวลเนี่ยก็คือโรคย้ำคิดย้ำทำนะคะหรือว่า OCD นะคะ ย่อมาจาก Obsessive Compulsive Disorder นะคะ OCD คือคนที่เป็นคนที่วิตกกังวลแบบที่ต้องทำอะไรซ้ำๆย้ำๆคิดก็คิดซ้ำๆไม่แน่ใจว่าทำไปแล้วหรือยังต้องคิดเรื่องเดิมอยู่ปล่อยวางไม่ได้นะคะ เอากลับเก็บมาคิดตลอดนะคะ หรือว่าการกระทำอะไรเนี่ยก็คือก็ย้ำๆซ้ำๆเหมือนกันนะคะ อาจจะแบบว่าชอบคิดว่าตัวเองลืมล็อกประตูทั้งที่ล็อกไปแล้วกลับไปดูอีกว่าล็อกหรือเปล่านะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเหมือนต้องเห็นทุกอย่างแบบเป็นระเบียบเป๊ะเท่ากันให้หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอาการคร่าวๆของคนที่เป็น OCD เนาะ แต่ว่าในเรื่องของการวิตกกังวลเนี่ย ถ้าเราย้ำคิดย้ำทำมากๆ หรือว่าคิดมากๆเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งสาเหตุนะคะของคนที่เป็น OCD เนี่ยมันไม่ได้แน่ชัดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นปัจจัยที่กล่าวคร่าวๆได้เนี่ยจริงๆน่าสนใจมากนะคะ 1 พันธุกรรมส่งผลกับอาการของคนที่เป็น OCD นะคะ อาจจะถูกถ่ายทอดจากคุณพ่อคุณแม่ไปสู่รุ่นลูกได้นะคะ ถ้าหากว่ามีประวัติของคนในครอบครัวว่าเป็น OCD นะคะ อันที่2คืออาการที่แบบว่าผิดปกติทางสมองนะคะ คือแอบดูซีเรียสนิดนึงเนาะ คือเหมือนแบบว่าสมองมีการทำงานบกพร่องนะคะ ทำให้เขาเนี่ยจำเป็นต้องแบบว่าย้ำคิดย้ำทำโดยที่ไม่ได้รู้ตัวนะคะ สมองคือสั่งการไปแบบนั้นนะคะ สุดท้ายเนี่ยคือสภาพแวดล้อมนะคะ อาจจะมี experience มีประสบการณ์อะไรที่ไม่ดีนะคะ ทำให้เกิดมาเป็นปัญหาที่เป็นปมในชีวิตนะคะ แล้วก็ทำให้กระตุ้นอาการ OCD ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยต้องเหมือนสังเกตตัวเองนะคะ ว่าคำว่า OCD หรือว่าย้ำคิดย้ำทำของเราเนี่ยมันเป็นเลเวลไหน มันเป็นเลเวลที่กระทบกับการใช้ชีวิตของเราเลยหรือเปล่า คือมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องที่เราเห็นอะไรไม่เป็นระเบียบแล้วเราไม่ถูกใจแล้วเราต้องเข้าไปจัด มันอาจจะเป็นอะไรที่ซีเรียสกว่านั้น คือเรา move on ไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าเราคิดเรื่องนี้ตลอดเวลา หรือว่าเรานอนไม่หลับเลย เพราะว่าเราคิดเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาไม่จบสักที อันนี้เราอาจจะต้องประเมินดูก่อนว่าอาการเราเนี่ยมันเป็นในเลเวลไหน แล้วถ้ามันเป็นในเลเวลที่กระทบกับชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย อันนี้แนะนำว่าอาจจะต้องปรึกษาแพทย์เพื่อรับการรักษาจะดีที่สุดนะคะความวิตกกังวลในลักษณะต่อมานะคะ ก็คือความวิตกกังวลแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ หรือว่า phobia คือคนที่กลัวอะไรบางอย่างแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กลัวที่แคบ กลัวสุนัข กลัวเลือดนะคะ กลัวความสูงนะคะ หรือว่าบางคนเป็น autophobia นะคะ คือเป็นโรคกลัวตัวเองนะคะ อันนี้ก็ เป็นความกลัวที่บางคนอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะทีนี้ความกลัวที่เป็นในลักษณะ phobia เนี่ยฟังดูแล้วมันดูค่อนข้างซีเรียสเลยเหมือนกัน แล้วมันก็อาจจะต้องการการรักษาที่จริงจังขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยมีอาการแบบนี้นะคะ หากว่ามันยังไม่ได้หนักมากนะคะ เราอาจจะสามารถใช้วิธีการผ่อนคลายตัวเองนะคะ ควบคุมลมหายใจ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ดมกลิ่นยาดมหรืออะไรบางอย่างที่ให้ช่วยเราผ่อนคลายบ้างนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะคะ ฝึกจิตใจหรือว่าฝึกนั่งสมาธินะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำที่เขาแนะนำมาไว้เนาะทำให้เราเนี่ยค่อยๆเผชิญจากสิ่งที่เรากลัวให้ดีขึ้นได้นะคะ สุดท้ายถ้ามันไม่ work นะคะ หรือว่าอาการมันหนักมาก เหมือนเริ่มกระทบกับการใช้ชีวิตของเราละ อาจจะต้องพบจิตแพทย์นะคะ เพื่อรักษาแล้วก็วินิจฉัยอาการของเราจะดีที่สุดเนาะต่อมานะคะ ความวิตกกังวลในแบบที่4นะคะ ก็คือความวิตกกังวลจากการที่เจอเหตุการณ์ที่มันสะเทือนใจนะคะ หรือว่าเป็น PTSD นะคะ คืออาการผิดปกติบางอย่างนะคะ ที่เกิดหลังจากที่คนคนหนึ่งเนี่ยประสบกับอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกสะเทือนใจมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ ปัญหาในชีวิตที่เคยเจอมานะคะทำให้เขาเนี่ยวิตกกังวลนะคะ แล้วอาการก็จะมีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกใจง่ายนะคะ หวาดกลัวนะคะ หรือว่าเป็นแพนิคนะคะ แล้วก็เขาอาจจะกังวลในเรื่องนั้น แล้วก็เห็นเหตุการณ์นั้นซ้ำๆจนเป็นความวิตกกังวลและกลัวอาจจะส่งผลกระทบในการใช้ชีวิตได้มากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณกำลังตกอยู่ในความกลัวหรือว่าความวิตกกังวลในลักษณะนี้เนี่ย อันเนี้ยเราแนะนำว่าควรพบแพทย์เท่านั้นเลยนะคะ เพื่อการรักษาที่ถูกต้องเนาะ แล้วก็สมเหตุสมผลเนาะ แล้วก็ทันท่วงทีด้วยเนาะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายกับเราได้นะคะ อันนี้ก็ขอให้ปรึกษาแพทย์ดีที่สุดค่ะอาการลักษณะสุดท้ายนะคะ ก็คืออาการของคนที่เป็นโรคแพนิคนะคะ หรือว่า panic disorder นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราน่าจะเคยได้ยินอาการเนี้ยจากสื่อต่างๆมากมายเนาะ เพราะว่ามีคนที่มีอาการแบบนี้มากขึ้นทุกวันนะคะ ในสังคมเรา แล้วไพลินก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงหลังๆเนี่ยเราให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตมากขึ้นด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนเลยสามารถวิเคราะห์ได้มากขึ้น แล้วก็เราก็อาจจะเห็นคนที่มีโรคลักษณะเนี้ยมากขึ้นนะคะ ทีนี้อาการของคนที่เป็นโรคแพนิคเนี่ยเป็นยังไงนะคะ คือเขาจะมีอาการที่อยู่ๆเนี่ยเกิดอาการกลัวและวิตกกังวลไปเลยนะคะ ใจสั่นรู้สึกเจ็บหน้าอก เหงื่อออก เวียนหัว หัวใจเต้นเร็ว หรือว่าอาจจะท้องไส้ปั่นป่วนนะคะ หนาวสั่นร้อนวูบวาบ หรือว่ามือเท้าชา แล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกว่ากลัวตายในโมเมนต์นั้นเลยนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเคยเจอเพื่อนที่มีอาการโรคแพนิคเหมือนกัน ซึ่งเขาจะแบบดูปกติเลยนะคะ แต่ว่าแค่แป๊บเดียวอะอยู่ๆก็คือเขานิ่งไปเลย แล้วก็น้ำตาไหล ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย คือทุกอย่างดำเนินตามปกติ แต่ว่าเพื่อนอยู่ๆก็มีอาการ panic แล้วก็น้ำตาไหลขึ้นมา แต่ว่าประมาณสัก 10-15 นาทีเขาก็กลับมาเป็นปกติ แล้วเขาก็รู้ตัวนะคะว่าเขามีอาการ panic เนาะ ผู้ป่วยหลายๆคนนะคะที่มีอาการนี้เนี่ยอาจจะกระทบกับการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกัน หรือว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจอาการนี้มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แนะนำให้ปรึกษาจิตแพทย์หรือว่าปรึกษาคุณหมออีกเช่นกันนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราต้องเข้าใจอาการของเราก่อนเนาะ แล้วก็เราอาจจะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง อาจจะได้รับการดูแลจากคุณหมอโรงพยาบาลนะคะ น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเนาะในการรับมือกับโรคแพนิค อีกทิปหนึ่งนะคะที่เขาแนะนำเนี่ยก็คือการลดปริมาณหรือว่าหลีกเลี่ยงนะคะ คาเฟอีนและแอลกอฮอล์ ซึ่ง2อย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวการที่จะช่วยเพิ่มความวิตกกังวลของเรานะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็แล้วแต่บุคคลแล้วกันเนาะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเราก็เป็นคนที่ติดกาแฟมากนะคะ ไม่สามารถจะละเลิกกับคาเฟอีนได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่เรา research พยายามหาวิธีกันมานะคะ แต่ว่าผิดถูกยังไงเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครยังไงก็มาแชร์กันได้นะคะ เอาละค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือประเภทของอาการวิตกกังวลนะคะ ประเภทต่างๆที่สามารถ identify ออกมาได้เนาะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีอาการที่ใกล้เคียงกับอาการใดอาการหนึ่งที่เล่ามานะคะ อาจจะสำรวจตัวเองเนาะว่าเราเนี่ยเลเวลของความซีเรียสเนี่ยมันเป็นประมาณไหน มันเป็นระดับแบบปกติพอดีหรือว่ามันเป็นอาการที่ เริ่มจะต้องปรึกษาแพทย์นะคะ หรือว่าเป็นอาการที่ซีเรียสอย่างเช่นโรคแพนิคนะคะ หรือว่าโรค PTSD อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราสังเกตตัวเองเนาะ แล้วก็ดูว่าเราอาจจะไป ตรงกับกลุ่มใดกลุ่มนึงหรือเปล่านะคะ โดยที่วิธีการจัดการทั่วๆไปกับการวิตกกังวลเนี่ยก็ได้มีแนะนำไปแล้วเนาะ หลักๆก็คือการที่เราต้องตั้งสตินะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆหายใจนะคะ แล้วก็พยายามโฟกัสกลับมาที่สิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ โดยที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้มีสมาธิมากขึ้นเนาะ ส่วนอาการที่ซีเรียสมากกว่านั้นนะคะ ที่เราแนะนำว่าต้องพบคุณหมอหรือว่าจิตแพทย์นะคะ ก็จะดีที่สุดแล้วก็รักษาได้อย่างถูกทางที่สุดนะคะ ทั้งนี้เนี่ยข้อมูลทั้งหมดที่เรามาแชร์วันนี้ค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่ทางทีมของ Raise The Bar เนี่ยก็หามาเนาะมาแชร์กับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นประเภทนะคะ หรือว่าวิธีการรักษาอะไรต่างๆ คำแนะนำต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติม หรือว่ามี point ไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นต่าง หรือว่าเราเคยเจอ research แบบไหนที่เขาแนะนำเป็นแบบอื่นเนี่ยก็สามารถแชร์กันมาได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็อยากทราบเหมือนกันค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Raise the Bar นะคะ Inspiration for Everyday Person แล้วพบกันค่ะ